เออ ไป
บักเก็ต มึงฟ้าวมาแหม ครูลาวยังถามมึงเฮ็ดหยังอยู่บักห่านี่
เออ เดี๋ยวกูตามไป
วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เทคโนโลยี นี่พวกเธอทำอะไรกัน มันใช่เวลาไหม จะให้ครูจัดการยังไงคะ ถ้าวันนี้นะทำงานไม่เสร็จ ไม่ต้องกลับบ้าน
สเก็ต
กูว่าห้องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะ
กูก็ไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหนเลย
มึง แต่กูได้ยินซอเกตพูดมาว่าห้องนี้มีผีนะเว้ย
มันจะจริงเหรอวะ
เรื่องนี้มันมีมานานแล้วนะ เขาว่ากันว่ามีวิญญาณผีเร่ร่อนอยู่ในห้องนี้แหละ และอีกอย่างมึงไม่สังเกตเหรอว่าจะมีไอ้เด็กแปลกๆคนหนึ่งที่ชอบหอบของรุงรังมาที่ห้องนี้ทุกเย็นเลย มึงคิดว่าเด็กคนนั้นคือใครวะ กูจะบอกให้นะ เด็กคนนั้นก็คือนาเดียห้อง 3/1 ไงมึง
ส่งงานก่อนนะเว้ย ห้องนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลย มึงส่งทีหลังนะ เดี๋ยวกูโดนทำโทษ ผี
ได้ข่าวปะ เขาว่าเดียถูกผีสิง
นั่นสิ ฉันว่าแล้ว คนนี้แปลกๆตั้งแต่แรกแล้ว
นั่นสิ คนอะไรถือถุงขยะทุกเย็นเลย ไม่รู้เอาไปทำอะไร
ใช่ใช่
หยุดนะ ทำไมพูดกับเดียแบบนี้
พวกเราไปทำอะไรให้
พวกนายใช่ไหม เป็นคนปล่อยข่าวทำให้คนอื่นๆเข้าใจเดียผิด เดียน่ะ ถึงคนอื่นๆจะมองว่าเขาแปลก แต่จริงๆแล้ว เดียเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะ ทุกเย็นหลังเลิกเรียน เขาจะต้องหอบของพะรุงพะรังมาทำความสะอาดห้องเรียนที่พวกนายไม่เคยคิดที่จะทำ
พวกเราขอโทษด้วยนะที่ทำให้เธอกับเดียเสียใจขนาดนี้
พวกเราขอโทษนะ พวกเราไม่รู้จริงๆว่าเธอกับพวกเดียเสียสละให้พวกเรามากขนาดนี้
ถ้าพวกเธอรู้แบบนี้แล้วอ่ะ เราไปช่วยเดียทำความสะอาดกันเถอะ เดีย
หลาย ๆ ครั้งที่ฉันตั้งคำถามว่า ทำไมนะ ใคร ๆ ถึงมองไม่เห็นฉันเลย แต่ฉันก็ยังมั่นคงกับศรัทธาที่ว่า ทำความดี ทำได้ ทำเลย ไม่ต้องรอให้ใครเห็น และวันนี้ความดีของฉันก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า การเป็นคนดีไม่ยากเลย และสังคมของเราก็จะดีขึ้นได้ ก็เพราะพวกเราช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดี ๆ ในกับสังคมที่วุ่นวายเป็นปกติให้มีความสุขขึ้นได้